ดีค่ะเพื่อนๆ ยายจะพาชม โฮย่าหรือไทยเรียกว่าหัวใจทศกัณฐ์นะคะเพื่อนๆ หัวใจทศกัณฐ์หรือโฮย่านะคะ ไม้มงคลแห่งความรัก และความก้าวหน้านะคะเพื่อนๆ ใบไม้รูปหัวใจ นะคะ มอบแทนความรักเก็บไว้ได้ทนทานนับปี โฮย่าใบไม้รูปหัวใจหรือเรียกแบบไทยๆว่าหัวใจทศกัณฐ์นะคะเพื่อนๆ นับเป็นของขวัญมีค่า ชิ้นหนึ่งที่ได้รับความสนใจในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์นะคะ ไม่แพ้ดอกกุหลาบเลยนะคะเพื่อนๆ เชื่อว่าถ้าเราได้แลกต้นไม้ชนิดนี้กับใครนะคะ พร้อมเลี้ยงดูให้มันสมบูรณ์นะคะ ความรักของคนทั้งคู่ก็จะกลายเป็นความรักแท้อยู่ด้วยกัน ไปนานเท่านานนะคะเพื่อนๆ งามไหมคะ ชื่อก็งามนามก็เพราะนะคะเพื่อนๆ หัวใจทศกัณฐ์ หรือโฮย่านะคะ เป็นไม้มงคลด้วยนะคะเพื่อนๆ ไม่แพ้ดอกกุหลาบเลยนะคะ ถึงเทศกาลวันวาเลนไทน์ ก็จะรับ หัวใจโฮย่าหรือหัวใจทศกัณฐ์นะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยงามค่ะ หัวใจทศกัณฐ์นะคะ หรือโฮย่า เป็นไม้มงคลกับเพื่อนๆ ใบนี้หัวใจเบ้อเริ่มเลย หัวใจงามมาก กับเพื่อนๆ ยายพาชมนะคะ ไม้มงคลแห่งความรักและความก้าวหน้านะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ นับเป็นของขวัญมีค่าชิ้นหนึ่งที่ได้รับความสนใจในช่วงวันวาเลนไทน์นะคะเพื่อนๆ โฮย่าหัวใจทศกัณฐ์ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ชมคลิปยายนะจ๊ะ นำหัวใจมาฝาก